เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้บนพื้นที่1ไร่3งาน 72 ตารางวาครับ ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปกำลังดูแลไหวครับ ตัวบ้านก็พร้อมอยู่ครับ ติดถนนดำติดกับอ่างเก็บน้ำด้วยนะครับแปลงนี้ แถมเครื่องปรับอากาศ 2 เครื่องครับ น้ำไฟพร้อม จัดพื้นที่ไว้อย่างลงตัวครับ มีบ่อเลี้ยงปลา1บ่อนะครับ พร้อมโรงจอดรถให้ด้วย พืชสวนผลไม้ออกผลผลิตตามฤดูกาลแล้วนะครับ มีมะม่วง ขนุน มะยม มะพร้าว กระท้อนครับ ห่อหมกลำไย ลิ้นจี่ กล้วยน้ำว้า มะนาว มะกรูด และอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยครับ เพียบเลยครับ อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำด้วยนะครับ สามารถดึงน้ำมาใช้ประโยชน์กันได้ครับ สวยๆคมๆอย่างนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวัน จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามสักกดหนึ่งก็ยังดีนะครับ ฝากไว้ด้วย เจ้าของขายในราคา 2,299,900 บาทครับ แปลงนี้ พิกัดที่ดินอยู่อำเภอเมืองครับ จังหวัดมหาสารคาม อยู่แถวอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งครับ อยู่ติดกันเลยครับ นะครับ สนใจนัดหมายกับเจ้าของไปดูสถานที่จริงได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้ เบอร์โทรและรายละเอียดต่างๆก็อยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้ เผื่อท่านใดฟังรายละเอียดไม่ทันนะครับ ก็กดเข้าไปอ่านกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ